สวัสดีครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้ออกมาบรรยากาศข้างนอกบ้านเราหน่อยนะฮะเดี๋ยวมาหาซื้อของกินกันที่คล้ายๆกับมันเป็นถนนคนเดินย่อยๆหรือว่าเป็นที่ขายของกินนะฮะที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายอยู่ข้างอยู่ตรงทางขึ้น บ้านผาแตกหรือว่าวัดพรหมวิหารเนี่ยข้างหลังเราตรงนี้เห็นไหมที่เขากำลังเดินขึ้นไปเนี่ยเราจะเดินไปหาของกินกันนะครับอ่าก็จะมีของขายเยอะมาก <laughs> ที่นี่นะฮะโดยเฉพาะวันเสาร์เนี่ยจะมีถนนคนเดินแต่ช่วงนี้น่าจะปิดอยู่เพราะว่าโควิดนะครับเดี๋ยวผมต้องเอาแมสมาไหมเอ่ยต้องใส่แมสนะครับก่อนที่จะไปในที่ชุมชนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบรรยากาศดีนะฮะแล้วที่อำเภอแม่สายนี่ต้องบอกว่า top สิบเลยของโควิดในจังหวัดเชียงราย <laughs> top สิบเลยนะอันดับหนึ่งเลยนะฮะโดยเฉพาะคลัสเตอร์ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็หูลามไปทั่วเลยออกมาแต่ละทีนี้ก็ต้องปลอดภัยนะฮะวันนี้เราลดกันมาเดี๋ยวปิดแมสแล้วก็เดินไปหาซื้อของกินกันนะฮะที่ หน้าวัดพรหมวิหารครับผมป้าเดี๋ยวข้ามถนนดูรถข้ามถนนแล้วก็วิ่งวิ่ง <laughs> วิ่งอย่างเร็วครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่บริเวณหน้าวัดพรหมวิหารอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้มา เดินซื้อหาของกินกัน ที่ อ่าคล้ายๆถนนคนเดิน มีทุเรียน เดี๋ยวเราเดินไปหาซื้อหาของกินกันนะครับบรรยากาศก็เงียบมากๆเลย อันนั้นจะเป็นแฟลตตำรวจนะครับเป็นที่พักของตำรวจอันนี้จะเป็นสนามกีฬา มีน้ำปั่น ไส้กรอกอีสานวุ้นเส้น ลิ้นจี่ดีกว่า อันนี้โลสามห้าก่อนครับ
เจ้าสามห้าสามโลร้อยเจ้า
เอาหนึ่งโล แกนใหญ่ขนาด
แกงหลวงเจ้า
แกนใหญ่แกงหลวง พี่เอาสามโลดีพี่ต้องเอา พี่ต้องเอาไปแช่เย็นก่อนไหมมันจะดำไหม เราแช่เย็นเนาะ
แช่เย็นได้ไหมคะ
<laughs> โอเคเอาสามโล
ไม่ต้องแช่เย็นค่ะใส่ถุงมัดปากไว้แน่นก็พอ
โอเค
จ้ะ
เอาสามโลครับ
โอเคค่ะ
ปลูกเองเหรอโหลูกนี้ใหญ่มาก
รับเข้ามาค่ะ
แกนนี้ใหญ่มากเลยไอ้แกนนี้
อันนี้เนาะ
นะครับ
ลากเข้ามา ได้ยินลากเข้ามา
<laughs> สามโลร้อย
ลากเข้ามาหาอะไรนะเนาะ แม่ค้าเป็นคนลักขโมย
ซื้อลิ้นจี่แล้วสามโลร้อยครับผมมาเดินอันนี้เป็นสำนักงานเกษตร อำเภอแม่สายนี่ขายมะหล่า มะหล่าไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่ห้าบาท
หอมมะหล่ามาก เดี๋ยวเดินไปถึงสุดตรงนู้นก่อนว่ามีอะไรนะซาลาเปาไก่ทอด เส้นนี้จะขึ้นไปวัดผาแตกนะฮะจะผ่านภูเขาผ่านดอยผาหมี จะมีของขาย ค่อนข้างเยอะนี่ฝนกำลังปล่อยๆอยู่ มีผัดไทยส้มตำครับ เมี่ยงปลาเผา ฝนกำลังตกพอดีเลย โอ้ปลาเผาตัวละสี่สิบเนาะ ตัวใหญ่มาก ยังยัง <laughs> ขอบคุณครับเขาก็ทำมานี่ดีนะฮะที่กั้นที่กั้นเขาเนี่ย เฉาก๊วย เออเยอะเหมือนกันนะของกินยำมะลา สี่สิบบาท ปั้นสิบ อาหารกับข้าวขนมหวาน มีอะไรอีกอะ กล้วยก็มีนะฮะ กล้วยลูกใหญ่มาก กล้วยหวีเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล้วยสามสิบ
สามสิบเนาะ สามโลร้อยเท่ากันกับ
อันนี้โลสองห้าสอง
เอานี่ถูกกว่านะ
ถูกกว่าจะอร่อย
อืม โอ้ของกินเยอะมากยาวไปถึง น่าจะ เราน่าจะ เดินไปด้วยฝนตกไปด้วยนะฮะ <laughs> โอ้ของกินเยอะมากครับผม แต่ไม่ค่อยมีคนเดิน มีมะม่วงด้วย โอเคเราน่าจะเดินไม่สุดแล้วเพราะฝนเริ่มตกฝนตกปล่อยๆครับผม เดี๋ยวเราต้องวิ่งกลับไปรถเราแล้วล่ะ อันนี้น้ำปั่น โอ้ของกินเยอะนะฮะ ผักสดก็มีอะไรก็มี อีกนิดนึงอะถึงต้นจามจุรีหรือต้นจามฉาตรงนั้น ลิ้นจี่ สิบห้าบาท โอเคหมดแล้ว ปั้นสิบจะอร่อยกว่าจ้ะ
ครับ อันนี้ปลาสด
อ่าปั้นแล้วก็ทอดสดๆเหรอ
ๆครับ ตรงนี้ครับเมื่อกี้ฝนตกเลยยกกระทะเข้ามา
<laughs> ได้เอาเผือกกับสับปะรดห้าสิบบาทเนาะชุดใหญ่ครับ
ครับ
มีไส้ปลานะ
ชิมไส้อื่นได้นะครับ ชิมได้เลยครับ
ไส้ปลามันจะเค็มอ่ะเคยกินแล้ว
ฮะ
ไส้ปลามันจะเค็มเอ้ยเคยกินแล้วครับผม
อ๋อ
อร่อยเผือกเผือกกับสับปะรดนี่ครับ โอ้ยถุงเขาไฮโซ <laughs> เม็ดละบาทไม่ตกเม็ดละบาทครับ
ไม่ค่ะ ขายเป็นชุดครับ
อ๋อเป็นชุดเนาะ ปั้นสิบครับ
ตกเม็ดบาทสี่สิบตังค์
ครับเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว มาเดินซื้อได้ลิ้นจี่กับขนมปั้นสิบนะฮะมันฝนมันปล่อยๆก็เลยไม่อยากจะเดินนานนะฮะอันนี้เราหันหลังไปนี่จะไปอำเภอแม่สายไปด่านแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับข้างหน้าเรานี่ก็มาจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเดี๋ยวเราจะเดินกลับ ไปที่รถเราแล้ว <laughs> ลิ้นจี่ลูกใหญ่มากด้วยสามโลร้อยนะถือว่าถูกนะครับตอนนี้ลิ้นจี่กับมะไฟกำลังมาเลยแหละนะฮะที่ภาคเหนือเนี่ยแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับผม ดูแลรักษาสุขภาพช่วงนี้โควิดเยอะแม่สายก็โอ้โหระบาดเยอะมากนะสวัสดีครับ